สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับ มีคลิปมาแนะนำอยู่คลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่พูดถึง ประชาชนคนธรรมดาธรรมดาที่สามารถจะผลิตสื่อออกมาได้ แต่สื่อในที่นี้เนี่ยหมายถึงสื่ออย่างสร้างสรรค์นะครับ เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยมีความรู้มีความเข้าใจในการที่จะเลือกนักการเมืองเข้าไป บริหารประเทศชาติ ถ้าเลือกนักการเมืองได้ดี เราก็จะได้คนดีมาบริหารประเทศ แล้วเดี๋ยวประเทศจะดีตามมาเองนะครับ ไปชมคลิปกันครับ
เนาะจบยังสูจบยัง จบยังไอ้เรื่องปฏิรูปประเทศไอ้เรื่องปฏิรูปกฎหมายไอ้เรื่องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไอ้เรื่องปฏิรูปสถาบันอะไรบ้าบอคอแตกน่ะเออไม่ต้องไปทำให้มันเสียเงินไม่ต้องไปทำให้เสียเวลาไม่ต้องไม่ต้องมาใช้เงินภาษีกูทำหรอกก็คือก่อนอื่นปฏิรูปพวกมึงให้ได้ก่อนไอ้ที่พวกมึงจะปฏิรูปนะ ปฏิรูปตัวเองก่อนนะคะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาชะโงกดูสอดอตัวเอง เออไอ้ลูกไอ้พวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนเนี่ยมันเป็นยังไงนะสู พ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ไม่ได้แบบมีอิริโอตปะไม่มีความเกรงกลัวไม่มีความละอายต่อบาปมันมีแต่ความมักโลภมันมีแต่ความมักโลภอยากได้ไม่มีความพอเพียงอยากได้อยากมีอยากได้อำนาจอยากได้เงินอยากได้ทรัพย์สินสมบัติอยากได้ไอ้นู่นอยากได้ไอ้นี่นะจนอยากได้เยอะจนถึงขนาดที่แบบว่าเบียดเบียนประเทศชาติเบียดเบียนประชาชนเบียดเบียนจนเด็กๆจะต้องตุยแทนมันมันก็ยังอยากได้มันก็อยาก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 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจิดว่าจะทำให้มันประเทศมันดีขึ้นนะคะก็ลดความอยากของพวกมึงลงค่ะ ลดความอยากของพวกมึงลงค่ะแล้วทำให้พวกมึงได้รู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นยังไงมันลดความอยากของพวกมึงได้ประเทศนี้ก็เจริญค่ะ ผลสุดท้ายก็ไม่ผลสุดท้ายก็ไม่พ้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงที่จะสามารถแก้ปัญหาประเทศชาติบ้านเมืองที่จะช่วยเรื่องปากท้องประชาชนได้ผลสุดท้ายก็ต้องจะต้องพึ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอีพวกที่ผีบ้าอีพวกปัญญาอ่อนที่พวกสมองกวงที่มันบอกว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ดีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงไม่ดีเป็นตัวถ่วงความเจริญเป็นตัวถ่วงความร่ำรวยของประเทศเป็นตัวถ่วงอะไรเนี่ยกูบอกว่าเลยไปแก้พวกสมองพวกนี้ให้ได้ก่อนให้มันเข้าใจคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ก่อนนะแล้วเท่านั้นแหละประเทศชาติเจริญ ประเทศชาติเจริญแต่ว่าถ้าเป็นพวกมักโลภไอ้พวกมักโลภอย่างพวกมึงเนี่ยนะคะมันไม่มีทางเจริญหรอกเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าโลภมากลาภหายโลภมากพิบัติทันไร เออโลภมากมันจะชิบหายโลภมากมันจะลาภหายเนี่ยอย่างที่พวกมึงโลภโลภกันอยู่เนี่ยแหละนะที่ดินสปกเนี่ยเขาให้เกษตรกรเขาให้คนจนเขาให้ทำกินมึงก็ไปหาควานซื้อเอามึงควานซื้อเสร็จมึงก็จะมาออกโฉนดเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้พวกโลภมากไอ้พวกที่ไม่รู้จักพอไอ้พวกที่ไม่เคารพเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันทำอย่างนี้นะแล้วมันก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนต่อไปเนี่ยถ้ามึงยึดไปเป็นของพวกมึงหมดนะแล้วมันก็จะลดพื้นที่ป่าพื้นที่ทำเกษตรพื้นที่ทำเกษตรน้อยลงคนไทยก็จะต้องกินข้าวกินของแพงขึ้นเพราะอะไรคะเพราะว่าปลูกข้าวปลูกของน้อยลงของมันก็แพงขึ้นแล้วทีนี้ใครเดือดร้อนก็ประชาชนเดือดร้อนนี่คือสิ่งที่ไอ้พวกไม่รู้จักพอไอ้พวกไม่รู้จักพอเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนมันจะทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนแล้วมันจะเป็นตัวถ่วงความเจริญเข้าใจไหมพวกเธอ เออเข้าใจไหมเออทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคิดน่ะมันสามารถที่จะมองถึงอนาคตได้เลยว่าประเทศมึงจะเป็นยังไงลูกหลานมึงจะเป็นยังไงประชาชนมึงจะเป็นยังไงเข้าใจเปล่า ทุกวันนี้นี่ฉันจะบอกให้เลยนะคนที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและคนที่เชื่อนะลุงตู่ไม่ว่าจะให้เลี้ยงไก่ไม่ว่าจะเป็นให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาไม่ว่าจะเป็นปลูกผักไม่ว่าจะเป็นปลูกมะนาวไม่ว่าจะอะไรเนี่ยทุกวันนี้สบายนี่อย่างฉันเนี่ยนะไม่ใช่แค่ไม่ต้องซื้อมะนาวลูกละสิบบาทนะกูยังเก็บขายได้ด้วยกูยังเก็บขายได้ด้วยนี่คืออะไรคะนี่คือสิ่งที่เราเนี่ย น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วเราก็ไม่ เราไม่บูลลี่ ในคำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำเกษตรทำอะไรคือกูทำมาหากินอย่างอื่นแต่กูก็แค่ปลูกมะนาวเพิ่มขึ้นในบ้านกูสักต้นสองต้นแล้ว ในอนาคตนี่มันคือความนี่ไงพอมะนาวแพงเกิดอะไรขึ้นมะนาวแพงเกิดอะไรขึ้นเอากูก็ได้กินมะนาว เออก็ได้กินมะนาวอ่ะเข้าใจไหม ได้กินมะนาวในราคาที่คนอื่นเขากินกันลูกละสิบบาทแต่กูได้กินฟรีมึงเข้าใจกินฟรีกูยังเก็บขายได้ด้วยนี่คือสิ่งที่มันยั่งยืนอ่ะ มันคือสิ่งที่ยั่งยืนอ่ะไม่ได้หมายความว่ามึงจะจนค่ะแล้วถ้ามึงปลูกมะนาวไว้เยอะๆหรือมึงมีอะไรเยอะๆมึงสามารถเอาไปขายได้เลยวันหนึ่งมึงอาจจะขายได้วันละพันสองพันซึ่งมันไม่ได้ทำให้มึงจน แต่ไอ้พวกที่ไม่ยอมทำไม่ยอมทำตามไอ้พวกที่งอมืองอเท้าเขาบอกให้ทำมึงก็ไม่ทำเขาบอกอะไรมึงก็ว่าเขาโง่เขาบอกให้ปลูกมะนาวมึงก็ว่าเขาโง่เขาบอกให้มึงเลี้ยงไก่มึงก็ว่าเขาโง่มึงไม่ทำอะไรเลยทุกวันนึงมึงไปมึงมีตังค์ซื้อมะนาวกินไหมกูถาม เออไอ้ที่พวกมึงฉลาดฉลาดอะที่ลุงตู่เขาบอกให้มึงปลูกมะนาวแล้วมึงบอกว่าลุงตู่โง่ ตอนนี้มึงมีตังค์ซื้อมะนาวกินไหม น่าสมเพชช่างน่าเวทนา ประชาธิปไตยมันกินบ่ได้ กินบ่ได้เด้อจ้า เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยประชาธิปไตยแล้วล่ะพรรคก้าวไกลฝ่ายค้านก็ประชาธิปไตยพรรครัฐบาลก็ผู้นำประชาธิปไตยปรากฏว่าประชาธิปไตยอุ้ยอดอยากขนาดหนัก ประชาธิปไตยประชาชนต้องกินมาม่าอย่างเดียวแล้วไม่มีเนื้อไม่มีผักไม่มีอะไรเพราะว่าเนื้อผักอะไรต่างๆมันก็แพง แค่มาม่าก็ขึ้นสามสี่บาทแล้วนะเออมึงก็กินมาม่าอย่างเดียวเถอะนะเออ ใช่ไหมล่ะมีมาม่าให้กินก็บุญหัวแล้ว เออประชาธิปไตยที่คนส่วนใหญ่เรียกร้องคนส่วนใหญ่เรียกร้องจะเอาประชาธิปไตยจะเอาประชาธิปไตยปากท้องจะได้ดีขึ้นประชาธิปไตยคนไทยจะได้อยู่ดีกินดีขึ้นประชาธิปไตยคนไทยจะได้เท่าเทียมกันขึ้นกูจะเอาประชาธิปไตยเอาประชาธิปไตยตอนนี้เป็นยังไงประชาธิปไตยมึงอดแดก ประชาธิปไตยตอนนี้เป็นยังไงนะเออมะนาวลูกละสิบบาท ประชาธิปไตยตอนนี้เป็นยังไงพริกโลละห้าร้อยค่ะ ปากท้องมึงดีขึ้นมากเลยเนาะปากท้องพวกมึงดีขึ้นมากเลย เออนั่นแหละรวยกันหรือยังอ่ะรวยกันหรือยังไอ้ที่พวกบอกว่าอยากได้ประชาธิปไตยน่ะ ประชาธิปไตยแล้วประเทศมึงจะเจริญอ่ะประเทศมึงเจริญหรือยังคะ เจริญหวบหวบเลยค่ะตอนนี้นะเพราะผู้นำแม่ง ประชาธิปไตยมากนึกอยากจะเอาข้าวเน่าสิบปีมาขายมันก็เอามาขาย เออนึกอยากจะเอานักโทษกลับบ้านโดยไม่ต้องติดคุกมันก็ทำมันไม่ได้ถามเลยขอบคุณพี่ดาวค่ะขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ เออประชาธิปไตยของพวกแกเนี่ย นะ ใครบอกว่ารักมันกินไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจ ว่ารักมันกินได้นะ ความรักความรัก ความรักมันยังชุ่มฉ่ำหัวใจมากกว่าประชาธิปไตยที่พวกมึงคลั่งไคล้ จะบอกให้นะรู้จักรักรู้จักสามัคคีรู้จักที่จะให้มันยังมีความยั่งยืนมากกว่าประชาธิปไตยที่พวกมึงคลั่งไคล้ จือหรือยังว่าไอ้พวกที่แอบอ้างประชาธิปไตยหากินเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงจือหรือยังจือหรือยังจือแปลว่าอะไรคะจือแปลว่าจำค่ะ จื่อแปลว่าจำค่ะ ข้าวสิบปีส่งให้แดงส้มคนละโลนี่ฉันก็อยากนี่ฉันไปคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะ เวลาเจอนางแบกแดง เวลาเจอนางแบกแดงบอกอืม ทำไมจะต้องไปขัดขวางไม่ให้เขาขายเนี่ยการที่เขาขายเนี่ยเขาจะเอาเงินเข้ารัฐนะหลังจากที่ลุงตู่เนี่ยเอามาค้างไว้ตั้งสิบปีทำความเสียหายให้กับประเทศแต่รัฐบาลนี้เขาต้องการที่จะเอาเงินเข้ารัฐแล้วทำไมจะต้องไปคัดค้านทำไมจะต้องพูดมากก็ให้เขาขายไปสิก็ให้เขาขายไปสิมีคนซื้อก็เท่านั้นก็จบวะสั้น มันไม่จบสิคะแดงค่ะ มันไม่จบหรอกค่ะมึงลองมึงเป็นแม่ค้าหรือเปล่ามึงลองเอาของที่มึงขายเน่าๆแล้วมึงขายให้เขาไปนะคะมึงคิดว่ามันจะจบเหรอคะเดี๋ยวเขาก็จะเอาของเน่ามาเขวี้ยงหัวมึงนะคะเข้าใจไหมคะแดงขา เออแล้วถ้ามึงขายไข่เน่ามึงขายไข่เน่าในขณะที่ข้าวยากหมากแพงอยู่ขณะนี้ขณะที่คนไทยก็เดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนแล้วมึงไปขายไข่เน่าให้เขาเขาก็เดือดร้อนอยู่น่ะเขาเดือดร้อนอยู่แล้วเขาได้ไข่เน่าที่มึงขายไปเนี่ยกูว่านะเขากำลังเดือดร้อนอยู่เขาก็จะเอาข้าวไข่เน่ามาเขวี้ยงใส่หัว เขาก็จะมายืนด่ามึงว่ามึงเอาของเน่ามาขายให้กูได้ยังไงเนี่ยแค่นี้กูก็เดือดร้อนจะตายอยู่แล้วมึงยังเอาของเน่ามึงจิตใจมึงทำด้วยอะไรมึงระยำมากมึงตำบอลมากมึงสุดยอดมากมึงเอาไปเลยไข่เน่าโยนใส่หัวปุ้ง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 สิ เขาจะเอาไข่เน่ามาโยนใส่หัวมึงก็คือกัน คือกัน การขายข้าวเน่าไปสู่ต่างประเทศก็คือกัน นะเออพอเขาเอาไปกินปุ๊บพอมันเน่าแล้วใช่ไหม พอมันเน่าแล้วใช่ไหม เขาก็จะจดจำว่ามึงเขาซื้อมาจากประเทศมึงเขาซื้อมาจากประเทศไทยเขาซื้อมาจากประเทศมึงแล้ว ถ้าเกิดเขาโกรธมากๆเขาก็จะโพธนาไปทั่วโลกเลยว่ามึงประเทศมึงเอาข้าวเน่าไปขายให้เขาพอเขาโพธนาไปทั่วโลกแต่ไม่ต้องโพธนาไปทั่วโลกทุกวันนี้เขาก็รู้กันทั่วโลกแล้ว เออเขารู้กันทั่วโลกแล้วค่ะ โอ้ นะไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาโพธนาว่ามึงเอาข้าวเน่าไปขายให้เขาหรอกค่ะเขารู้กันทั่วโลกแล้วจากรัฐบาลที่มันจัดอีเวนต์ โอ้เขารู้แล้วว่ารัฐบาลประเทศไทยรัฐบาลประเทศไทย รัฐบาลจังไรเอาข้าวเน่ามาขายเอาข้าวเน่ามาขาย โอ้เขารู้กันทั่วโลกแล้วไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาโพธนาสร้างความเสียหายหรอกคือรัฐบาลประเทศไทยสร้างความเสียหายด้วยตัวเอง ขายได้หรือขายไม่ได้กูไม่รู้แต่ตอนนี้ชื่อเสียงมันเสียไปทั่วโลกแล้ว มันเสียชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วเข้าใจบอนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมสลิมเขาต้องพูดมึงเข้าใจบออีแดงมันบ่แมนว่าขายไปแล้วมันสิจบขายของเสียของเน่าขายไปแล้วมันสิจบมันบ่จบมึงเข้าใจบออีแดง มันสิเสียกว่าเก่า มันสิเสียกว่าเก่ามึงเคยขายข้าวเน่าข้าวข้าวเสียบอ จากที่มึงถ้าเกิดของเน่าๆมึงไม่ขายให้เขาเนี่ยมึงก็แค่ทิ้งไปมึงก็แค่ทิ้งไปของที่มันเน่าๆมึงก็แค่ทิ้งไปแต่ถ้ามึงเอาของเน่ามาขายปุ๊บมึงเอาของเน่ามาขายให้ลูกค้าปุ๊บแล้วลูกค้าเขาก็จะต้องเอาของมาเคลมกับพวกมึงแล้วทีนี้มึงก็จะต้องเอาของใหม่ให้เขาไปอีกเท่ากับอะไรเท่ากับมึงจะต้องสูญเสียของใหม่ๆที่มึงจะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าเคลมนี่คือสิ่งที่อธิบายให้คนฉลาดฉลาดอย่างพวกมึงเนี่ยกูไม่รู้ว่าพวกมึงจะเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหมว่าทำไมจะต้องออกมาพูดว่า มึงไม่ควรเอาข้าวสิบปีมาขาย ไม่ควร แล้วมาขายให้คนกินด้วยมันไม่ควร เพราะอะไรเนี่ย แทนที่จะทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย เออในเมื่อมันเน่าแล้วก็ทิ้งไปมึงจะเสียดายทำไมมึงจะเอามาขายทำไม ก็ทิ้งไป มึงจะไปขายทำไมแล้วทั้งๆที่เขาบอกว่าข้าวเน่ามันก็มีเชื้อราก่อมะเร็งเชื้อรานู่นนี่นั่นมึงเนี่ยยังจะขายไป ถ้าลูกค้าเขาเอามาคืนมึงก็ต้องเอาของใหม่เคลมให้ลูกค้ามึงเสียหายเพิ่มขึ้นสองก็คือถ้าลูกค้าเขาไม่เอามาคืนแล้วเขากินเข้าไปแล้วเขาเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมามึงก็จะบาปกรรมติดตัวมึงไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นฉันใดก็เหมือนกัน การที่รัฐบาลเอาข้าวเน่าแล้วจะบอกมาขายให้คนกินมันคือเป็นสิ่งที่ระยำตำบอลมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำ โอ้ผลกระทบมันก็สร้างความเสียหายมากกว่าสองร้อยล้านที่คือทิ้งไปมันก็เสียหายน้อยกว่าจากที่มันทำแบบนี้มันจะเสียหายมากกว่าเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่าแดง มึงจะมาเสียดายอะไรเงินสองร้อยล้าน มึงจะมาเสียดายอะไรข้าวเน่า ไอ้ที่โกงโกงไปในโครงการจำนำข้าวติดคุกกันสามสิบสี่สิบปีสร้างหนี้สร้างสินให้ประเทศหนึ่งล้านล้านเนี่ยมึงไม่เสียดายเหรอ มึงไม่เสียดายเหรอกูถามมึงจริงๆกูถามมึงจริงๆ เออ เงินหนึ่งล้านล้านมึงไม่เสียดายมึงจะไปอวยมันอีกหาว่ามันดีอย่างง้นหามันดีอย่างนี้นะอยากให้มันกลับมาบริหารประเทศอีกอยากให้มันมาโกงอีกอ่ะ แต่มึงมาเสียดายเงอะข้าวเน่าอ่ะเสียดายข้าวเน่าอ่ะ ขายได้หลักร้อยล้านเนี่ย มึงบ้าหรือมึงเป็นคนดีกูถามมึงหน่อย โอ้กูว่าจิตใจพวกมึงไม่ปกตินะเนี่ยพวกมึงไม่ปกติเลยอ่ะไอ้พวกที่ออกมาอวยไอ้พวกที่ออกมาแก้ต่างไอ้พวกมาด่าสลิมมาด่าคนที่เขาด่าที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยกูว่าพวกมึงไม่ปกตินะกูว่าเนี่ย เออ ก่อนที่จะเนี่ยกูว่าถ้าพวกมึงเป็นปกติพวกพวกมึงไปรักษาตัวให้ปกติพอความคิดของพวกมึงมันรักษาตัวเป็นปกติแล้วมึงก็จะเลือกคนดีเข้าไปบริหารประเทศแล้วประเทศมันเจริญเองเข้าใจไหมเออเจริญเองกูว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ มันไม่ได้อยู่ที่นักการเมืองแล้วล่ะตอนเนี้ย รู้สึกรู้สึกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่นักการเมืองหรอก นะพากันมานั่งด่านักการเมืองนั่งด่านักการเมืองอยู่ได้แต่จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่คนเลือกนี่แหละปัญหามันอยู่ที่คนเลือก ปัญหามันอยู่ที่ประชาชนนี่แหละนี่แหละสู เออนะถ้าประชาชนไม่เลือกคนชั่วน่ะไอ้พวกนี้มันก็ไม่มีโอกาสมาสร้างความชิบหายให้ประเทศ ไอ้บอ ไปเปิดพรรคการเมืองซูบูเฮาสู เออเปิดว่าพรรคอะไรคะ พรรค พรรคอะไรดีสูแต่นโยบายนโยบาย นโยบายก็คือรักษา รักษารัฐเอ่อรักษาด้อมส้มรักษาพวกส้มให้มันเป็นคนปกติให้มันมีความคิดเป็นคนปกติแล้วก็รักษาแดงให้เป็นคนที่มีความคิดที่เป็นปกติให้เป็นคนที่เอ่อไม่ชอบการทุจริตคอร์รัปชัน เออพรรคการเมืองที่สามารถที่จะทำนโยบายเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้คนไทยเป็นปกติได้น่ะก็คือนั่นแหละเราเราไปตั้งพรรคกันเถอะ ไปตั้งพรรคกันเถอะพรรคอะไรคะแมทธิวพรรคพรรคด้อมพีรพันธ์พรรคพรรคพรรคนี้ เออเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า เอ่อโครงการของพวกเราเนี่ยทุกคนในนี้มีคนอยู่รู้รู้หรือยังว่าเรามีโครงการสื่อสร้างสรรค์สื่อสร้างสรรค์ร่วมกันสร้างชาติสื่อสร้างสรรค์ร่วมกันสร้างชาติจุดประสงค์คืออะไรจุดประสงค์คือเราต้องการทำให้ประชาชนไอ้ที่ไม่ปกติจิตใจไม่ปกติทั้งหลายส่วนใหญ่นะคะที่มันไม่ปกตินะคะให้มันปกติก็คือให้มันตาสว่างให้มันรู้แยกแยะชั่วดีแยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วแยกแยะว่าอะไรโกงอะไรไม่โกงแยกแยะอะไรว่า โกหกหรือไม่โกหกนะคะซึ่งอันนี้ก็คือเรารวมตัวกันนะคะเป็นด้อมพีรพันธ์แล้วก็เอ่อทำโครงการสื่อสร้างสรรค์ร่วมกันสร้างชาตินะคะสื่อสร้างสรรค์ร่วมกันสร้างชาติคือประเทศเราเนี่ย การที่คนไทยมีความคิดที่ผิดปกติเกิดจากการที่มีสื่อเสี่ยมสื่อที่โกหกสื่อที่นำเสนอทำให้คนไทยไขว้เขวไปในทางที่ผิดแล้วก็ทำให้คนไทยไป ทำถ่วงความเจริญทำให้มีกลุ่มคนไทยกลุ่มเยาวชนเองเป็นคนที่ถ่วงความเจริญของประเทศชาติไว้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสื่อสร้างสรรค์คือสื่อที่นำเสนอแต่ความจริงสื่อที่นำเสนอแต่เรื่องดีๆแล้วจะทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้ข่าวสารจากโครงการของเราก็คือสื่อสร้างสรรค์ร่วมกันสร้าง ชาตินะคะร่วมกันสร้างชาติก็คือประเทศเราเนี่ย เกิดจากอะไรเกิดจากประชาชนได้รับรู้ หรือเกิดจากประชาชนที่เอ่อไม่ได้รับรู้ข่าวสาร จาก ทางการเมืองไม่ค่อยสนใจการเมือง เพราะฉะนั้นเราก็จึงเป็นภาคประชาชนที่จะมารวมตัวกันเพื่อทำตัวเป็นสื่อทำตัวเป็นสื่อสารมวลชน นี่แม่ติ้วเนี่ย ก็เหมือนเป็นการเป็นสื่อนะ เป็นสื่อนะ แล้วก็สร้างสรรค์ไหมพวกเธอพวกเธอว่าฉันสร้างสรรค์ เธอว่าฉันสร้างสรรค์เนี่ยนี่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 คือคือคือต้นแบบของคำว่าสื่อสร้างสรรค์ร่วมกันสร้างชาติพวกเธอเข้าใจไหมนี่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 ก็คือฉันจะเป็นเอ่อแล้วก็มีหลาย ๆ คนมีอินฟูมีฟ้าคาม มีดรพรามมีต้องตา มีอีกหลาย ๆ คนน้องกง น้องกบมโน แล้วก็เอ่อดรมาดรมอลลี่เขาเป็นตัวแม่เนาะแต่เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้เป็นเออเขาไม่ได้อยู่กลุ่มเราหรอก แต่เขาเป็นตัวแม่ อันนี้คือสื่อสร้างสรรค์เนี่ยเขาเรียกว่าสื่อสร้างสรรค์ ก็คือเราจะแบบเราจะมีการนำเสนอที่เป็นแบบของเรา เราจะมีการนำเสนอที่ เอ่อในภาคที่เป็นประชาชนจริง ๆ คือนำเสนอความจริงสู่เข้าใจไหม เราจะเป็นสื่อสร้างสรรค์ที่นำเสนอแต่เรื่องความจริง
เอาละครับนี่คือแม่ติ้วนะครับที่เชิญชวนมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคมกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับติดตามแม่ติ้วติดตามกบมโนแล้วก็ใครต่อใครอย่างที่เธอเอ่ยชื่อมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละครับลาละครับ